คนกินสับปะรดทำไมถึงเป็นมะเร็ง เรื่องราวของการเป็นมะเร็งสับปะรดนี่จริงๆ คือ ล้างลำไส้นะ เป็นผลไม้ที่ดีมาก กินถูกวิธีก็ เป็นยา กินผิดวิธีก็เป็นสารพิษ นำพา โรคร้ายเข้ามาในร่างกาย สิ่งที่เรามองข้ามไปเลยเนี่ยตอนนี้ โรคร้ายของ สับปะรดเนี่ย กินอย่างถูกวิธี แล้วเราก็ไม่ควรจะรับประทานแบบที่มันหวานเจี๊ยบแบบ เหลืองเหลืองมากทั้งลูกอย่างเงี้ย เราไม่ควรรับประทาน เขาเรียกว่ากินอย่างมีศิลปะ กินแล้วก็ภาชนะที่เราจะวางเป็นเรื่องราวของคนที่เป็นมะเร็งที่ว่า ใช้ภาชนะไม่ถูก ใช้ภาชนะแบบ เขาเรียกว่าไม่มีศิลปะ ภาชนะแต่ละอย่างเนี่ยใส่กับข้าวหรือใส่อะไรเนี่ยมันมีหลายๆแบบรูปแบบ อยู่ที่บางแบบ ใส่กับอะไรได้บางแบบใส่กับอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยจานแบบเนี้ยถ้าเราใส่กับของร้อนนี่นะ ก็ไม่ดีนะ ถามว่าเพราะอะไรแตกครับ <laughs> ของร้อน ของร้อนมันก็ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้ยังพอได้สแตนเลส พอได้ของร้อน แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ ดูสีเห็นสีไหม สีลอกแล้วไหม ก็พอจะทราบแล้วมะเร็งมาจากไหน เห็นไหม ของร้อนแบบนี้จะดีที่สุดทั้งของร้อน ของเย็นของอะไรได้หมดก็คือ กระเบื้องจะทนทานความร้อน แล้วก็ ทนต่อ กรด ทุกอย่าง มีเรื่องราวกันเยอะมากคนเวลารับประทานสับปะรดหรือว่ากินสับปะรดเนี่ย บางคนสุขภาพดีๆเลยนะแต่ บางทีเป็นมะเร็งกัน เป็นเรื่องราวของเราวันนี้คือ สาเหตุบางคนเขาก็ไม่ทราบแข็งแรงออกกำลังกายดี สุขภาพดีตรวจสุขภาพทุกปี แต่ก็เป็นมะเร็ง แต่บางทีเขาไม่ทราบเราไปเจอ เยอะคนเลยนะบางทีเป็นถึงศาสตราจารย์นะ แต่สับปะรดเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะต้องใส่ถุงแบบนี้อยู่แล้ว เวลาปอกเป็นเนื้อใช่ไหม ปอกเป็นเนื้อเนี่ย ปอกเป็นเนื้ออย่างเงี้ยถ้าเราไปซื้อตามร้านทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ที่เป็นถุงคล้ายๆแบบนี้ ก็คือเป็นถุงเป็นถุงอย่างนี้ เป็นถุงที่ใส่พวกอาหารแบบนี้ แต่สับปะรด แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้นะครับ คือสับปะรดเนี่ย ถ้าเราไปใส่ในถุง สารพลาสติกออกมาเนี่ย นี่คือสาเหตุทำให้เป็นมะเร็ง ถุงแบบนี้ คือถ้าเราซื้อมาจากร้านอย่างเงี้ย สมมุติว่าถุงละ20-30 บาทเราต้องรีบมาถ่ายใส่เป็น กระเบื้องเนี่ยนะครับ กระเบื้องต้องเป็นกระเบื้องที่ คุณภาพดี ก็คือของดีอ่ะไม่ใช่ว่ากระเบื้องที่มันเป็นสีแบบถูกๆเกรดอย่างนั้น คือ เราจะบอกว่า ในสับปะรดเนี่ย มันจะกัดมาก ถ้าเรา คนที่เป็นมะเร็งเราไปดู ข้อมูลมาถ้าเราใส่ใบนี้เลยเอาใบนี้ก็เป็นของม้าลายนะ ถามว่าใส่สับปะรดได้ไหม คนที่เป็นมะเร็งกันเขา เราไปดูเขาทำไมถึงเขาใช้ชีวิตยังไง ปรากฏว่าเขาเอาอย่างเงี้ยสแตนเลส คือมีความรู้ด้วยนะที่เรารู้เรื่องราวที่เขามีความรู้ไปใส่เอาสับปะรดเนี่ย ไปใส่สแตนเลส ในความเป็นจริงแล้วสับปะรดเนี่ยมันกัด ถ้าเราไปใส่ใบนี้ มันก็จะกัด เหล็กเนี่ยกัดเข้าไปอยู่ในสับปะรด ทำให้เป็นมะเร็ง จานแรกแล้วนะ เราจะเป็นมะเร็งได้ก็คือ ใส่ภาชนะนี้กินบ่อยๆนี่คือจากคนที่สุขภาพดีเป็นมะเร็งได้ยังไง ส่วนใบที่สอง ถ้าเป็นสับปะรด เป็นแก้วกระจก มันก็มีสารแก้วกระจก <laughs> กัด ใส่ไม่ได้อีก <laughs> ที่ใส่ได้ก็คืออย่างที่เราใส่นี่ฮะ เราไปบอกคนหลายคนนะคนเขามีความรู้แต่เขาไม่ทราบเรื่องสับปะรดทำไมเขาถึงเป็นมะเร็ง บางคนสุขภาพดีเอ๊ะวันดีคืนดีทำไมเป็นนี่ก็ไม่ได้ เป็นแก้ว สับปะรดเนี่ยเราไปดูนะถ้าเราไปดูที่ร้านเลยเนี่ยอย่างเงี้ย มีดเนี่ย ที่เขาปอกเนี่ย พวกเราเชื่อไหมว่าเขาปอกเนี่ย เขาปอกมีดนี่นะสึกมันเหลือนิดเดียวเองนี่ปอกถูกแล้วนี่ต้องรีบแล้ว คือ แล้วยิ่งเลวร้ายที่สุดเนี่ยที่คนเป็นมะเร็งส่วนใหญ่เขาจะใช้ เป็นอย่างนี้คล้ายๆพลาสติก เราดูสีเห็นไหม สีมันใช้นานๆสีมันออกมาถามว่าออกไปไหน ก็อยู่ในกระเพาะเลยครับ ถ้ายิ่งใส่สับปะรดนี่ใส่ เป็นภาชนะแบบนี้นะยิ่งเลวร้ายเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นมะเร็งเนี่ยที่เขา คนเป็นมะเร็งส่วนใหญ่เขาจะใช้ภาชนะพวกนี้ภาชนะพวกนี้คือเอาไว้ใส่พวกของที่มันไม่เป็นกรด ของที่มัน เรียกว่ามันเป็นด่าง จะใส่ของร้อนอะไรก็ไม่ดีนะที่เข้าไมโครเวฟอะไรพวกนี้จริงๆมันเข้าได้นะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันใช้ได้แต่ใช้ไม่ดี เนี่ย ภาชนะ ประเภทนี้ อย่างเงี้ยก็ใส่สับปะรดได้ มุมมองสับปะรดเนี่ย นี่ก็ได้ สับปะรดควรจะใส่ภาชนะประเภทนี้ ประเภทนี้ ภาชนะไม่ควรจะใส่ภาชนะ ประเภทนี้ ที่ไปซื้อมาเขาจะใส่ถุงใส่กล่องมา ประเภทนี้ ต้องรีบเอาออกให้เร็วที่สุด ถ้าถึงบ้านแล้วต้องรีบเอาไม่ใช่ว่าเข้าตู้เย็นเราซื้อมาสับปะรดใส่ภาชนะอย่างนี้เราเข้าตู้เย็นเลยวันสองวันอย่างนี้ มะเร็งนะครับ ที่บอกไว้ เพราะว่ากัด เหล็กมาก กัดแก้วมาก แก้วเนี่ย กัดสแตนเลสกัดมาก สามภาชนะแบบนี้ใช้ไม่ได้กับสับปะรดหรือของที่เป็นกรด ใช้ไม่ได้ ก็หวังว่าความรู้เราก็ เป็นมะเร็งกินสับปะรดเป็นมะเร็งสาเหตุพอจะทราบใช่ไหมครับ มาจากอะไรที่เป็นมะเร็งกินสับปะรดแต่ในความเป็นจริงสับปะรดนี่ กินมันล้างนะ แต่ว่ามันไปกัดสารพิษแล้วมันก็มาอยู่ในกระเพาะของเรา โดยที่เราไม่มีความรู้ ความรู้ตรงนี้ก็อย่างน้อยๆทุกคนก็ได้ความรู้แล้วก็ เวลาไปกินก็ไม่ใช่ จะไปใส่จานสเปะสปะนะมีที่มานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ